เมื่อพี่ชายถูกจับตัวไป เขาไม่รอช้าที่จะไปช่วยเหลือ แม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นกองทัพเรือก็ตาม ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY STUDIO ภูมิใจเสนอ Luffy หมวกฟาง บุกมารินฟอร์ดครับผม สวัสดีครับ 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 ก็วันนี้นะครับผมก็มาเป็นคิวของ Luffy นะครับผม อันนี้นะครับผมก็เป็นถ้าให้ดูจากตัวเสื้อนะครับผมแล้วก็ข้อมูลนะครับผมตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตอนที่เขาไปบุกที่มารินฟอร์ดนะครับผมก็ไปช่วย Ace นะครับที่สงครามมารินฟอร์ดนะครับผมก็จะเป็นตัวเสื้อเหลืองแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใส่หมวกนะครับ อันนี้เป็นงานแท้นะครับผมขอบอกว่าเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยคือแบบผมได้มาจากเพจประมูลญี่ปุ่นนะครับผมก็เนี่ยครับคือแบบยังมีตัวที่เป็นราคาญี่ปุ่นแปะอยู่เลยนะครับผมแล้วก็มีตัวที่เป็นแมวทองนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับอีกทีนึงแต่อันนี้ผมจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะค่อยหาภาพจากอินเทอร์เน็ตมาให้ดูนะครับ เพราะว่านะครับผมคิดว่าเดี๋ยวตอนขายไปนะครับ ให้คนที่เขาซื้อไปนะครับเป็นคนแกะคนแรกดีกว่านะครับผมแล้วก็นะครับนะฮะจะได้นะครับเผื่อจะได้เอาไปเป็นของขวัญหรืออะไรอย่างนี้นะครับ คือแบบของขวัญสำหรับคนที่ชอบวันพีซเหมือนกันนะครับก็คือเป็นสามารถตัวนี้สามารถเป็นทั้งของขวัญแล้วก็เอาเป็นของสะสมได้นะครับผมก็คืออันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะยังมีตัวที่เป็นราคาที่มาจากร้านญี่ปุ่นอยู่นะครับ อันนี้เป็นงานรางวัลนะครับผมจับฉลากนะครับผมอิชิบังคุจินะครับผมงานรางวัล C ครับ อันนี้งานรางวัล C นะครับผมชื่อนะครับChange of Generation นะครับผมก็เป็นเหมือนกับเป็นรุ่นนะครับของโมเดลตัวนี้นะครับผมนี่นะครับก็นะครับจริงๆแล้วผมก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับผมที่อาจจะเป็นแบบช่วงสงครามมารินฟอร์ดนะครับผมก็จะมีตัวอาคาอินุนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีหนวดขาวด้วยนะครับผมคือหนวดขาวที่ตัวใหญ่กว่าตัวนี้นะครับผมซึ่งถ้าแบบว่ากันตามสเกลแล้วเนี่ยนะครับผมคือแบบ Luffy ก็จะตัวเล็กกว่าหนวดขาวเนาะนะครับนี่นะครับก็ให้ดูตัวด้านหน้าก่อนครับอันนี้ตัวด้านหน้านะครับด้านหน้ากล่องนะครับปึ๊บด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นใสแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังนะครับด้านหลัง ยังไม่แกะครับนี่ยังไม่แกะ นี่ก็เป็นด้านข้าง ด้านบนนะครับนี่นะครับ มือสองผมก็เห็นอยู่นะครับถ้าแบบใครถามว่าเอ๊ะงานในตัวนี้มือสองมีไหมมีนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัว งานแรเท่าไหร่นะครับผมนะครับก็ยังพอหาได้อยู่นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยของผมก็ได้มาเป็นมือหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผมก็คือยังอยู่ในแพ็คราคาซีลยังอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็น แมวทองนะครับผม แมวทองเบอร์5นะครับนี่เนี่ยผมให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง นะครับนี่ ถามว่า แล้วตัวที่เป็นฐานมันเนี่ยนะครับก็เขียนนะครับเขียนว่า Monkey D Luffy นะครับผมแล้วก็มีโลโก้ของ Luffy อยู่ นะครับ ซึ่ง นะครับผมก็จะ นี่นะครับนี่หนวดขาวนะครับแต่นี่เป็นหนวดขาวหนุ่มนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ผมว่ามันก็น่าจะเป็น ซีรีส์คล้ายๆกันนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวฐานเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมตัวนี้ก็สูงประมาณ 30 เซนติเมตรเหมือนกันนะครับอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผม แปะไว้นะครับผมสำหรับคนที่อยากจะดูรีวิวตัวนี้นะครับผมนะครับหรือด้านบนนะครับสามารถคลิกด้านบนนะครับหรือ ตัวด้านล่างนะครับได้นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผม ขอหลบก่อน นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับก็อาจจะดู ใกล้ๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอา หาภาพในอินเทอร์เน็ตมาให้ดูนะครับผมว่านะครับ detail มันเป็นแบบไหนนะครับก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวนี้เพื่อให้ดูนะครับว่าอันนี้เป็นวิดีโอจากของจริงจริงนะครับผมเป็นโมเดลของจริงนะครับผมนะครับก็คือถ้าขายให้ไปก็จะขายให้ไปสภาพแบบนี้เลยนะครับผมก็คือส่งให้เป็นตัวนี้เลยนะครับเพราะผมมีอยู่ ตัวเดียวนี่แหละครับผม ก็เนี่ยครับผม ตัว Luffy นะครับผมงาน อิชิบังคุจินะครับผม Change of Generation นะครับผมก็อันนี้เป็นงานแท้นะครับผมนี่ก็ให้ดูใกล้ๆนะครับผมว่ามันยังอยู่ ในแพ็คในซีลจริงๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับตัวที่เป็นสติกเกอร์แมวทองนะครับผมก็คือ แมวทอง5เนาะอันนี้นะครับก็ รับรองได้เลยครับว่าเป็นงาน แท้แน่นอนนะครับผมนี่ครับรางวัล C นะครับผม ตืดตืดตืดไอตัวนี้น่าจะอ่านว่า Monkey D. Luffy นะครับผมเนี่ยถ้าประมาณนี้ถ้าใครรู้ภาษาญี่ปุ่นนะครับผมถ้าอ่านผิดก็ต้อง ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม นี่นะครับก็ให้ดู นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับผม มันก็ไม่ได้หายากหรอกครับผมแต่ว่ามันก็นะครับก็ นะฮะ ถ้าจะหาในตัวที่เป็นอยู่ในสภาพมือหนึ่งเนี่ยก็อาจจะ ค่อนข้างที่จะต้องหานิดนึงนะครับผมแต่พวกมือสองเนี่ยผมก็ยังพอเห็นอยู่นะครับผมตามเพจต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฮุสา